สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้มาสเตอร์เช่นเคยวันนี้ก็ อยู่กับเกม Minecraft นะครับภาค 1.5.2 เวอร์ชัน WarZ หรือ MC-NAT นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมา cast โหมด multiplayer กันนะครับเอ้ย โหมด multiplayer ถูกแล้ว ส่วนหลายๆคนก็อาจจะรู้วิธีโหลดแล้วนะครับ ถ้ายังผมก็บอกไปด้วยเลยก็แล้วกัน ถ้าคุณกดเข้ามาที่ Google ปกติหรือ Google Chrome ก็ได้นะครับ ถ้าคุณพิมพ์คำนี้ครับ MC-NAT ครับ จากนั้นครับ กด Enter เข้าไปครับ Enter เสร็จนะครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ กดมันจะมีคำว่า MC-NAT ที่สิ้นสุดของการเดินทางนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ มันอาจจะแหลก นี่ครับ ให้คุณมันจะมีตัวเกม2ตัวเกมนะครับ ที่ให้โหลด ขอปิดเพลงก่อนดีกว่านะครับแป๊บนึงครับ ก็คือ คอมของผมมัน ยังไงเนาะจะบอกว่ายังไงดี โอเค ก็คือ ถ้าคุณเข้ามาในนี้แล้ว มันจะมีเว็บ2ตัวที่ให้คุณโหลดได้ ซึ่งผมโหลดเว็บนี้ พอกดโหลดก็โหลดให้เสร็จนะครับ จากนั้น ตัวเกมก็จะเข้ามาในเกมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะ สอนวิธีโหลดไปด้วยเลยกัน โอเค มาเล่นกันเลย เวลาคุณเข้ามาในโหมด multiplayer ครับ ก็จะเจอเซิร์ฟนี้ครับยังเขียนว่า myc-net server 1.5.2 นะครับ กดเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ โอเค ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าเสียงโทรทัศน์เพราะว่าผมเปิดทีวีไปด้วย ดูไปด้วย แล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงแทรกสักนิด <coughs> ขอประทานโทษครับ โอเคครับ เข้ามาในเซิร์ฟแล้ว ก็สอนวิธีเข้าเซิร์ฟไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ แล้ว อ้าวเราหมดเวลาไปซะก่อนนะครับ เข้าใหม่ เข้าใหม่ เข้าใหม่
คอยดูแล้วกันคราวนี้เนี่ยเอ็งเห็นนักร้องของข้าแล้วเอ็งจะสะอึก
โอเคนะครับ
คอยดูเปิดตัวนักร้องดังออกมาเลย
ขอตัวสักครู่ครับ เดี๋ยวมานะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับผม หลังจากเมื่อกี้ไปจัดกล้องนะครับ กล้องเบี้ยว <laughs> นะครับ
เขียนคิ้วแต่งหน้ากลัวเสียท่าเขาแล้วคนดี พี่กลัวความหอมจะถูกเด็ดดอมไปบ้านเศรษฐี
นะครับขอตัวสักครู่นะครับ จัดกล้องก่อน
บ้านนอกคอกนา คงจะ
โอเค
ความหวังเลือนลาง
นะครับ เดี๋ยวขอต่อสักครู่นะครับ มาต่อกันเลยนะผม โอเคนะครับ เหลือเวลาอีก ไม่กี่นาที ผมจะ cast ก็ไม่เกิน10นาทีเหมือนเดิมนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสภาพของ map นะครับ ซึ่ง part แรกผมจะพาสำรวจ ในนี้เขาเรียกว่า safe zone นะครับผม part แรกผมก็จะพาสำรวจใน safe zone กันไปก่อนนะครับผม part ที่2นะครับ คุณเห็นจุดพวกโน้นไหมครับ เห็นจุดพวกโน้นไหมครับ ตรงนั้นแหละครับ part ที่2ผมจะพาไปสำรวจแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดกันนะครับ มันอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมผมไม่ได้ดีอะไรมาก โอเคนะครับ เวลา ท่านเกิดก็ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์เป็นก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเข้าเซิร์ฟเวอร์ไง โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ซื้อของ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านซื้อ VIP สามารถซื้อ ถ้าซื้ออันนี้ก็สามารถซื้อของได้ตั้งหลายอย่างนะครับ หรือว่าเอาไปเติมเพื่อไปซื้อของก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นทอง หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่3คนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่แลกของครับ ตรงนี้นะครับต้องทำ quest นะครับ ถึงจะได้หัวกะโหลกพวกนี้มานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ไอ้เม็ดสีเขียวนี่เดี๋ยวผมบอกทีหลังนะครับ ว่ามันต้องเอาจากตรงไหนนะครับ เกมนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งนี้นะครับ ที่ ใครอยากได้ที่สุดในเกมนี้ก็คือกระเป๋าเนี่ยครับ มันสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเก็บของมันจะเก็บได้เยอะมาก ผมก็เคยเล่นกับเพื่อนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก ผมก็ยังไม่ชำนาญมาก อันนี้ก็ <coughs> ขอประทานโทษครับ อันนี้ก็เป็น ที่แลกของนะครับ มีของหลายอย่างเลย นะครับ
ผู้อำนวยการสันติ ของสถานีวิทยุ
โอเค
ไทยแลนด์แดนลูกทุ่ง FM
ไปตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ ไปตรงนี้
ใครก็ได้ ช่วยอธิบายผมฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อนี่แหละครับ ตรงนี้ก็คือไอ้เม็ดสีเขียวๆที่สามารถแลกกระเป๋าได้นะครับ
และที่ทำอย่างนี้ มันผิดกฎหมายใช่ไหมท่านทนายปาแมน
เราต้องมีตังค์นะครับ
ฝ่ายกฎหมายของสมาคมลูกทุ่งไทย
เดี๋ยวขอคลิกดูที่ป้ายก่อนนะครับ เราต้องมีตังค์นะครับ ประมาณ500นะครับ500 บาท จะเติมเงินจริงก็ได้ครับ มันก็เติมได้หมด หรือว่าจะเงินในเกม Minecraft นี่ก็ได้ อันนี้ก็คลิกป้ายเพื่อซื้อของนะครับ คลิก อันนี้ก็จะเป็นของ item rare หายากมากเลยครับ ซึ่งใน map จะไม่มีนะครับ ต้องซื้อเอาจากในนี้ หรืออาจจะมีก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมเพิ่งเล่นมาไม่เยอะมาก เพื่อนผมก็แนะนำมาอยู่บางส่วน โอเค อันนี้อะไรอีกครับ อันนี้อะไรเหรอ อันนี้ อ๋อ อันนี้ของใช้จำเป็นนะครับ พาราชูต อันนี้ร่มชูชีพนะครับ แอปเปิลทองอยากได้มากเลย100แล้วเงินพวกนี้จะหามาจากไหนนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ กด slash ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ว่า money นี่ นะครับ มันก็จะมี โอ้ย มันก็จะมีเลขขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่45 บาท โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ไอ้นี่นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบถ้ามาเอานะครับ ก็จะเป็นไอเทมนะครับ เป็นของ rare นะครับ ชั้นดีเลยนะครับ ถ้ามาเอานี่ ถ้าไม่มาเอานี่ถือว่าเสียดายนะครับ บอกเลยนะครับ เสียดาย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นไอเทมอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บตังค์นะครับผม อันนี้ครับได้ตังค์มาเพิ่ม5 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน VIP ครับ ก็สามารถเอาไปซื้อกันได้นะครับ ว่าถ้าซื้อแล้วก็จะมี ของเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้บอกมาแล้ว ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ เป็นกล่อง เป็นกล่องแบบ เป็นกล่องที่เอาไว้เก็บของ Ender นะครับ กล่อง Ender Dragon ตรงนี้ก็จะเป็นที่ Enchant นะครับ Enchant ตรงนี้จะเป็นที่ Enchant นี่ครับที่ Enchant เอ้ยไม่ใช่ อ๋อที่ Enchant อยู่นี่ครับ ที่ Enchant อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ อ๋อพระจันทร์ครับ พระจันทร์นี่ภาคนี้นี่เหมือนจริงมากเลยนะครับ แทบจะเหมือนจริงมากเลย นะฮะ ดูพระจันทร์นี่ครับ มันเป็นคืนเดือนมืดนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะเฮียจะดูแลพี่สาวให้
ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเป็นเสียงละครที่ผมกำลังดูอยู่นะครับ ตรงนี้ครับพ่อครัวนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเอากระดาษมาแลกของอาหารได้นะครับ ก็คือกระดาษนี้นี่เอง โอเค
จะให้หนูดู อย่างเดียวหนูต้องดูแลเฮียนะ
มันจะมีคุกอยู่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ผมจะไปพาไปดูพื้นที่ก่อนว่า พื้นที่แถวนี้มีอะไรบ้าง นะครับ นี่แหละครับ คือที่ drop ของดีๆนะครับ ซอมบี้แลนด์นะครับ จะอยู่ข้างหลังร้านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ area นะครับ area ผม mark ไว้ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นสีถ้าคุณเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะลอยฟ้า เกาะลอยฟ้าก็จะอยู่บนหอคอยตรงโน้นนะครับ หอคอยตรงโน้น หอคอยนู่น อยู่บนหอคอย
น่าภูมิใจหลายข้อ แต่ต้องขอเวลาพิสูจน์อักษรหน่อย
ส่วน บาเซลน่าจะอยู่แถวๆนู้นนะครับ แต่ต้องไปอีก เคป ฮาร์ดเลสน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ
เอาละ ไอ้เรื่องสัญญาจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยยังไม่รู้หรอกแต่เอาที่แน่ๆ ช่อแก้วเนี่ย อายุ 17 ปี
อ๋อ น่าจะอยู่ทางนู้นเดินไปหน่อยนะครับ
แล้วคุณสนับชาเคยเซ็นสัญญา
แล้วก็ตรงไปทางนู้น
ขอความยอมจากผู้ปกครองเขาไหม
โอเค อันนี้ผมก็พาไปดูซอมบี้แลนด์ก่อนดีกว่า
อย่างเนี้ย เขาเรียกว่าโมฆียะ
แต่ผมยังไม่เล่นนะครับ พาจะไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน
โมฆียะแปลว่าอะไรอ่ะ โมฆียะก็คล้ายๆโมฆะนี่แหละ
นี่แหละครับคือซอมบี้แลนด์
โมฆียะเขาบอกสมบูรณ์จนกว่าจะถูกบอกล้างพอบอกล้างแล้วก็เป็นโมฆะ
โอเค อันนี้ก็เป็น
แปลว่าผู้ปกครองบอกเลิกเมื่อไหร่
ทางไป เขาเรียกว่าทางไปไอ้นี่นะครับ
กลายเป็นโมฆะเลย
กินน้ำก่อน กินไม่ได้อีก โอเค มันกระตุกนะครับ ขออภัยด้วยเพราะมันกระตุกจริงๆ
ใจเย็น มันไม่เพียงแค่นั้น
โอเค
อายุ17 ปีเนี่ยผู้เยาว์นะ
ไอสะพานนู้นนะครับก็เป็น
แล้วผู้เยาว์เนี่ยเอาเข้ามากักเอาเข้ามาเก็บ
ฮาร์ดเลสนะครับ
เอาเข้ามาอยู่ในค่าย อย่างเนี้ยเขาเรียก
พาไปดูคุกก่อนดีกว่าเป็นที่สุดท้ายใน safe zone แล้ว
พราก เด็กไปจากบิดามารดา เขาผู้ปกครองเขา
เฮ้ยเหลืออีกที่หนึ่งนี่
ผิดฐานพรากผู้เยาว์
เหลืออีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง นะครับ
ตำรวจตำรวจตำรวจ ใจเย็นครับ เดี๋ยว ทนายเรียกตำรวจมาทำไม เดี๋ยวนี้เรียกตำรวจก่อนมางี้คืองี้มันไม่เพียงแค่พรากผู้เยาว์ กักไว้ในพื้นที่ไม่ให้ออกไปไหนเขาไม่มีเสรีภาพเนี่ยผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังเขาให้เสื่อมเสียเสรีภาพอีก กระทงหนึ่ง
พาไปดูคุกก่อนนะครับ
เอางี้
แล้วจะมีอีกสิ่งหนึ่งสิ่งสุดท้ายก่อนที่ผมจะโอ้
โบ จ่า ผมว่า เชิญคุณสนั่นไปคุยที่โรงพักดีกว่า
เซิร์ฟก็อาจจะ lag หน่อยนะ เพราะว่าหรือว่าคอมกู lag วะ คอมกู lag แน่เลย
ได้
นี่นะครับคุก อันนี้ถ้าใครมาเล่นก็ ระวังติดคุกนะครับ เพราะแอดมิน ในเซิร์ฟนี้ก็อาจจะเปลี่ยนกันอยู่นะครับ แต่เพื่อนผมบอกว่าแอดมินในเซิร์ฟนี้จะมาตอน2 ทุ่มนะครับ ถ้าใครเล่นหลัง2 ทุ่มไปนี่ ถ้าพิมพ์คำหยาบในนี้ระวังโดนจับนะครับ ดัก safe zone 30 นาทีนะครับโดนขัง
มันคงไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกค่ะคุณสิงหา
ฝัดข้อความ
เพราะเรายังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรกันเลย
กัน1 ครั้ง
ใช่ไหมคะคุณทนาย
ขึ้นไป โดนจับ 10 นาที
ยังไม่ได้เซ็นสัญญาแล้วจะไปสนอะไรกันแล้ว
พู ดคำหยาบโปรโมทเซิร์ฟอื่นนะครับ
อยากไปไหนก็ไปได้
พูดจาลามกก็โดนจับ
ถ้าอย่างนั้น ฉันไปอยู่ค่ายอาสนอดีกว่า
15 นาทีนะครับ คุกก็อยู่ใต้นี้นะครับ เนี่ยครับ สบายมากเลยมีที่นอนด้วย สบายไปไหนวะ
ไม่ต้องขอบใจฉันหรอกนะช่อแก้ว
โอเคนะครับอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายนะครับ
เธอเป็นอิสระแล้ว เลี้ยงต่อไปไม่ได้แล้วแหละ
ตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆเต็นท์นะครับ
ขอบใจนะพิมพราว ไม่เป็นไรจ้ะ
ตรงนั้นกำแพงสีขาวเห็นหรือเปล่าครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ ตรงนั้น
กรรมใดใครก่อ
ถ้าเห็นก็ มันอันนั้นจะเป็นกระจกนะครับ
มันผู้นั้นย่อมต้องชดใช้กรรม
ก็คือกระจก
หยุดทำกรรมสักทีเถอะพวกมนุษย์เอ้ย
ปิด safe zone เอาไว้นะครับ
ไอ้บ้าไอ้กระเวกมีครั้งเนี้ยที่ท่านพูดดีมากเลย
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับ อันนี้คือที่สุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือที่สุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะเป็นวาร์ปต่างๆ อะไรเต็มไปหมด มีบอสด้วย ตรงนู้นที่ผม mark นะครับ สีฟ้า ตรงนู้นนะครับ นั่นๆตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นก็คือที่เกิดของบอสฮีโร่บาร์นะครับ โอเคนะครับผม เราก็โปรโมทเซิร์ฟกันไปหมดแล้ว อยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ อยากจะฝาก Garena ด้วยนะครับ ใครที่อยากมีผมเป็นเพื่อนนะครับ Garena เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม
ผิวเนียนจัง แต่ผิวมิ้นหมองคล้ำรูขุมขนกว้าง ใหม่
อ๋อลืมบอกไปตัวละครในนี้นะของผมชื่อ PATIPHAN นะครับ skin ของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครหาตัวผมเจอเดี๋ยว
ร้อนอาจก่อให้เกิดรังแคจัดการกับ
นี่ครับตัวผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค
พร้อม
ตัวผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วย และอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะ บ๊ายบาย โจ้โจ้
544 เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีถึง 31 ตุลาคมนี้